ไปมาละไปมาละ
พาไปเรือดิ
ฮะ
พาไปเรือ
เดี๋ยวเอาปากรอที่มอยนะ
นี้3
3 อัน 3 บาทจ้า
บีบยากไหม
ของหนูที่อะไรนะน้ำอะไรนะลูก โค้กส่งฟ้า 15นะ ยังเลยใช่ป่ะ ยังเลย รอ
โรคไตวายโรคหลอดเลือดสมองโรคมะเร็งและโรคเบาหวาน
ครับผมจะ40ไหมหรือ20
ในวันที่
โค้กส่งฟ้าเอาของหนู น้ำแดง15ของหนูไหมลูก ขอ5 บาท
โค้กแช่เย็นจานหนึ่งแล้วก็พี่ด้านหลังหนึ่ง
ต้องเตรียมมาด้วยค่ะบัตรประจำตัวประชาชนตัว
ของโค้กนะแก้วหนู
ไม่สามารถ
เอาอะไรดีคะสั่งได้นะคะ
เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ ให้บริการ
ฮะ เนี่ยทิ้งไว้เนี่ย
เอาไปหนึ่งนะ
ทิ้งไว้เนี่ยใส่ถุงก่อนจ้ะขนม มีน้ำเท่าไหร่จ๊ะ
20
มีน้ำ20นะ
เดี๋ยวไม่ทำ โค้ก10 บาทนะ
2 4 5
สักครู่นะครับ ครับผม
10 5 20เป็นทั้งหมด40 บาทจ้ารอน้ำด้วยนะคะ เรียบร้อย แล้วก็ไปกระเป๋าอยู่เนี่ย5 บาทครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
5 บาทค่ะขอบคุณค่ะ
รอน้ำด้วยนะ
ของน้องเอาเมนูอะไรดีจ๊ะ ไมโลนะคะไซส์ไหนดีคะเล็กกลางใหญ่ ใหญ่ไข่มุกวิปครีมเพิ่มไหมคะ เพิ่มวิปครีมนะคะไมโลใหญ่เพิ่มวิปครีมแทนนะ
ของน้องชาย
ของน้องจาเดี๋ยวมาให้พี่ด้านหลังก่อน เรียบร้อยค่ะ
เมื่อกี้อะไร20
25นะคะเดี๋ยวพี่โอนไป5 บาท ขอบคุณมากค่ะ
ที่เราอะไร10 บาทนะลูก
น้องผู้ชายด้านหน้าสั่งยังคะ
สีฟ้า
เยี่ยมน้องผู้ชายสั่งยัง
ข่าวต่อไปค่ะ เทศบาลเมืองประเขม่าหรือเถ้า
โกโก้ไหมอ่ะ โกโก้นะ
เป็นอันตรายต่อสุขภาพแก่ประชาชนบริเวณใกล้เคียง และความตามประมวลกฎหมายอาญา ประกาศให้ทราบเป็นข้อกันค่ะ
โค้กอะไรดีครับ แก้วใหญ่แก้ว
ไมโลลาวา
แก้วไหนดีพี่เล็กกลางใหญ่ เล็กนะคะ ไข่มุกวิปครีมเพิ่มไหมคะ
ครับผม ของใครลูก
แม่
เราซื้อโค้กให้แม่
นะ
เขม่าหรือเถ้าซึ่งเป็นการเพิ่มปริมาณฝุ่นละอองจนก่ รำคาญเป็นเหตุให้เสื่อมหรืออาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพแก่ประชาชนบริเวณใกล้เคียงและ